เพื่อนๆแล้วโทรศัพท์หล่นนะเมื่อกี้เนะ เอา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 ถังเอามากดกู กูว่าจะได้เลยไปตายแล้วไป สำหรับวิดีโอที่นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆครับ อุ้ย ไถที่ปลูกมันไถดินทราย ตรงนี้มันไม่เคยปลูกมันก็เลยมาไถใหม่ นี่ เอา ข้างบนพอซ้ำได้แต่ข้างล่างซ้ำไม่ได้เลยเนี่ย ทำไมเดินยังจมเลยทุกคน ข้างบนพอได้ ข้างล่างซ้ำไม่ได้ก็ดูดิ มันซ้ายนะเนี่ยไปอย่างนู่นนี่เลย นั่นแหละ มันทรายคนละชั้นกันทราย มันก็ทรายก่อสร้างนะ แล้วยิ่งฐานที่มีที่ ที่มันมีทรายขนาดนี้นะเรียบร้อย จมมันทุกราย ถ้าคันใหญ่ลงมามันเป็นล้อยางลงไม่ได้หรอกติดไงติด รับประกันเลย ต้องต้องหลบต่อตรงนั้น ไม่หลบไม่ได้หรอก เอาโดนเข้าไปแล้ว หลุดแล้วใบหน้าหลุดไปแล้ว ผ่านใบหน้าหลุด ทิมเครื่องนี้ เอาเครื่องทิม เนี่ย เอา ไม่เห็นเนี่ย ครับบอก เราไม่ช่วยเขาถ่ายเราก็คอยดูเขา ผมก็มองไม่เห็นหรอก ผมมองไม่เห็น เนี่ยยิ่งผ่านยิ่งไถยิ่งตายยิ่งสึกเร็ว เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้วนะ ก็ตอนนี้ห้าโมงเท่าไหร่นะ ห้าโมงห้าเจ็ดแล้วอะ หรือภาษาหรือภาษาท้องถิ่นก็คือสิบเอ็ดโมงห้าสิบเจ็ด ก็ ชั่วโมงมาเนี่ยถึงก็ออกกว่าจะออกกันได้ กว่าจะออกก็เปลี่ยนล้อก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเพราะมันสาย ก็เปลี่ยนล้อตอนเก้าโมงอ่ะ มันรอเก้าโมงรอก็ไป ลงขายแล้วขายมาอีก ชั่วโมงอ่ะก็น่าจะออกมาได้ นาน เอ๊ะยากยากเนี่ยมีทราย ก็หน้ากากเป็นไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรหลังดิ นั่งมันตากล้องอยู่เนี่ยเราอะ ไปดูแดดเปรี้ยงๆอยู่เนี่ยอะ ไปดูแดดเปรี้ยงๆเนี่ย ไม่มีร่มด้วย มีแต่หมวกก็ไม่มี หมวกมีแค่อะไรนั่นนะ เราเป็นสดๆงดงาม หมวกก็ไม่ได้ อันนี้หางต่ำ วิ่ง ต่อกระบะวิ่งนะ เครื่องเชิดสูงอย่างเนี้ยเครื่องอย่างเนี้ย เหมือนมากเกินเครื่อง ต้องก็บ่ายโมงเดี๋ยวค่อยไปช่วยเขา ยังไงเขาก็จ้างเราอะนะ อืม ตอนนี้ผมเคยปลูกอยู่เนี่ยใช่มันมันที่เปลี่ยนเยอะ ต้องมาผ่านเพราะมันที่มันแคบละมันต้องล็อกถอยมั่งอะไรมั่งไง บินไปตบไปอะไร กลัว มีกลับมาแล้ว พวกมัน ไปดูแล้วกันต่อเพื่อนๆนะ มาดูแต่ตาย ร้อน มันติดสายไฟด้วยไง ไฟโยงมาจากบ้านติดติดสายไฟด้วยเพราะมันก็เลยยากหน่อย อันนั้น ปรับ ปรับหางขึ้นหน่อย เอาลูกหลังลง ห้อง อ๋อดิ้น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 แล้วครับดิ้นแล้วครับดิ้นแล้วครับ ตำลองมาดิ้นนะว่าตกโดน